วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปส่งรถถังให้กับนายกนะครับ เอาอีกแล้วทำคลิปเสี่ยงตายอีกแล้ววันนี้ โอ้โห ยังไม่จบไม่สิ้นกับท่านนายกของเราอีกนะครับ <laughs> ก็ หลังจากที่เราไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะครับผมสำหรับ Euro Truck Simulator 2 วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปทำภารกิจเสี่ยงตายอีกสักหนึ่งรอบนะครับ โดยการที่ผมจะไปส่งรถถังระยะทางก็ประมาณ 100 กิโลเมตรใช้เวลาไม่นานนะครับ วันนี้ก็มากับรถรุ่นสแกนเนีย R580 นะครับผมแหมถ้าไม่เขียนอยู่หน้ารถก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นสแกนเนีย 580 ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบเกม Euro Truck Simulator 2 หรือว่าพวกเกมขับหัวลากครับ โอเคครับ โอ้โห บอกเลยว่าลายรถคันนี้เนี่ยสุดจัดครับ เป็นลายการ์ตูนด้วยเป็นไงการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่ามันเป็นการ์ตูน โอเคครับ ได้เวลาที่เราจะไปเริ่มรับงานได้ละ ตอนนี้ผมรับงานไว้แล้วแต่มันอยู่ห่างจากกลาดของผมเนี่ยประมาณ 2 กิโลเมตร เดี๋ยวผมจะโอเคเดี๋ยวขับมุมมองภายนอกไปก่อน สตาร์ทเครื่องครับ เครื่องยนต์ลั่นๆครับผมบอกเลยปลดเบรกมือก่อนปึ๊บ เสียงรถแบบ ดูดี เสียงรถแบบอย่างลั่นเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าครับ เราจะเริ่มไปรับงานกันเลยดีกว่า การขับรถในจราจรในเมืองนี้เราต้อง ขับให้ถูกกฎหมายนะครับ ไม่งั้นเราเนี่ยอาจจะเสียค่าปรับได้
เลี้ยวขวา
นี่มีเสียง Siri ด้วยเป็นไง
วิ่งตรงต่อไป
Siri บอกให้วิ่งตรงต่อไป ผมเล่นแบบไม่ต้องเปิด GPS ก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่ามันมี mod ที่มันเป็น Siri มันจะบอกทางเราเหมือน ใน Google Map ที่เวลาเราแบบ mark แล้วเราจะไปไหนมันก็จะพูดแบบนั้นเลยเป็นอะไรที่ดีมาก นะครับ ประเด็นคือเป็นภาษาไทยด้วยไง คือดีมากครับ โอ้โหทำไมไฟแดงรู้สึกว่านานจังเลยแฮะ โอเค ไฟเขียวละ จวด รถคันนี้ของผมก็เป็นเครื่อง V6 ครับ 590 แรงม้า แรงๆเหลือๆครับ 12 สปีด
เตรียมเลี้ยวขวา
เตรียมเลี้ยวขวาข้างหน้า ผมเลือกเวลามาวิ่งงานเป็นตอนกลางวัน เพราะว่ามันจะได้แบบว่าชมบรรยากาศ ไปในตัวด้วยนะครับ นี่ก็ ไฟแดงโคตรเยอะครับ
ตรงต่อไป
เมืองนี้ไฟแดงโคตรเยอะจริงๆเลย ผมขับมาเนี่ยเห็นไหม2ไฟแดงแล้วผ่านมาแต่ดีอยู่ไม่ได้จอดนาน ไฟแดงแรกอาจจะจอดนานหน่อยแต่ไฟแดงนี่ก็ ไม่ค่อยเสียเวลามากนะครับ คลิปนี้ก็ไม่อาจจะยาวมากนักหรอกนะครับ เพราะว่ามันไปส่งระยะทางไม่ไกลมากครับกับการส่งรถถังให้ท่านนายกของเรา
เตรียมเลี้ยวขวา
เอ้า เดี๋ยวนะ เขาบอกให้ผมเลี้ยวขวา อย่าบอกนะว่าอยู่ขวาตรงนี้
เลี้ยวขวา
งานงอกเลยครับ ดูทางเข้าสิ ทุกคนดูทางเข้าสิครับ โอ้โห
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
บ้าไปแล้ว โอเค โอ้โห ทางเข้าเล็กเกิน เข้าได้ปะเนี่ย น่าจะได้อยู่ครับ โอ้โห ต้องค่อยๆครับ ต้องระมัดระวังสักนิดนึง โอเคครับ แล้วผมก็ต้องกดรับงาน นี่เลยเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ มี อุ๊ย มันมีให้เลือก3อันเดี๋ยวนะ มันมีรถถังขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก เฮ้ย ตอนผม มารับงานตอนแรกทำไมไม่มี แต่ตอนนี้มันดันมี โอเค เดี๋ยวผมจะเอาคันใหญ่สุดแล้วกัน
เริ่มต้นนำทาง
มาทุกคนได้เวลาทำภารกิจเสี่ยงตายแล้วครับ โอ้โห ถ้าทุกคนไม่เห็นผมลงคลิปภายในอีกวัน2วันก็แสดงว่าก็ตามนั้นนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไป โอ้โห มีให้เลือกเอาเลยนะครับ แม่ท่านนายกของเรานี่สั่งเข้ามาหลายอันหลายลำซะเหลือเกิน เอาไม่ใช่เรือดำน้ำ ถ้าเป็นรถถังมันต้องเรียกหลายคันสิ มันจะมาหลายลำอะไร โอเค ได้เวลาที่เราจะถอยเข้ามาเอาแล้วนะฮะ ปึ๊บ โอ้ยตรงเป๊ะครับ ตรงหรือเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันไม่ตรง รถผมสามารถโหลดเตี้ยได้เป็นไง อ๋อ มีไฮดรอลิกด้วย แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ตรงครับ มันไม่ real life แต่ผมต้องจอดให้มันตรงกว่านี้ ให้มันตรงกับ ตะขอด้านหลังพอดี เขาเรียกว่าตัวอะไรอะ ตัวที่มันเกาะกับ รถเนี่ย ปึ๊บ โอ้ยตรงเป๊ะ เป๊ะขนาดนี้ ยังกระจับวาง
เริ่มต้นนำทาง
ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย น่าจะเป็นรถถังยุคเก่าหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่า หน้าตามันดูเก่าๆสักนิดนึง โอ้โห เดี๋ยวนะ มันจะออกได้หรือเปล่า ประเด็นคือทางเล็กมาก อุ้ย รถผมวันนี้ก็ลั่นใช้ได้เลยนะครับเนี่ย แม่ ภารกิจเสี่ยงตายของเราในวันนี้เริ่มขึ้นแล้วครับ โอ๊ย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 ก่อนจะออกทางต้องดูรถด้วย แล้ว
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายก็ไม่บอกแม่กำลังจะดู GPS เลย ขวามือไม่มีรถมาครับ เลี้ยวซ้ายได้สบาย ปึ๊บ ชึบชึบ
ขวา
ชึบเฮ้ยเอ้ย
นั้นเลี้ยวขวา
เหมาไปแล้วหนึ่งป้ายครับ ไม่เป็นไรครับ
เลี้ยวขวา
ยศเรานี่ไม่ต้องพูดถึงครับ อ้าว มันเกี่ยวอะไรกับยศวะเนี่ย ผมต้องเลี้ยวขวานะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ต้องจอดรอไฟแดง อันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในนะครับ นี่เป็นสภาพภายในรถของผมเลย ก็ค่อนข้างจะหรูหรา เป็นสแกนเนียตัวเก่านะ รถคันนี้ แต่ฟีเจอร์ต่างๆก็ยังคงทันสมัยอยู่ โอเค ไป เลี้ยวขวาได้ อ๋อ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย เป็นไงทุกคน โอเคขอสับเกียร์ก่อน โอเคครับได้เวลาที่เราจะวิ่งยาวๆแล้วระยะทางตอนที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปคือ100กิโลแต่ผมเปลี่ยนงานมันก็เลยกลายเป็น200กิโลไงแต่คลิปนี้อาจจะยาวขึ้นแต่ผมจะทำเวลาให้มันเร็วนะ นี่ไง กำลังว่าจะทำเวลาให้มันเร็วแต่บัดันติดไฟแดงอีกแล้วฮะติดไฟแดงรอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ให้ชมภายนอกบรรยากาศภายนอกกันไปสักก่อนนะครับ โอ้รถถังนี่ รู้สึกว่าจะไปผ่านสงครามมาแล้วหรือเปล่าทำไมมีสังกะสีแบบ อยู่ข้างๆรถด้วยนะ โอ้โห น่าจะเป็นรถถังที่ผ่านศึกมาแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเลย แหมลายรถเราก็เข้ากันซะเหลือเกินกับพ่วง อย่างกับลายพราง โอ้ทุกคนดูรถประชาชนในเกมครับเป็นไง ปกติรถในเกมเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนะครับแต่คือผมไปลงมอดทำให้ เสียงรถในเกมเนี่ยที่มันเป็นรถพวกบอทอะ มันจะมีเสียงเว้ยทุกคนคงจะได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ มันจะมีเสียงรถแบบ ฟูดฟูดฟูดถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เป็นเสียงมอเตอร์ไซค์แบบป๊าดป๊าดแบบนี้เลย แต่ก่อนเนี่ยคือมันไม่มีไง โอ๊ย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 ตกใจหมด เดี๋ยวขออนุญาตขับมุมมองภายในสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะได้ดูทางให้มันเต็มที่ด้วย โอ้โหไฟแดงไฟแดงเบรก เบรกรถเรานี่คุณภาพ ไม่ต้องพูดถึงฮะ นี่ขนาดบรรทุกแบบว่ารถถังมาเบรกระยะ20 เมตรนี่บอกเลยอยู่ ทุกอะไรอะ อยู่ทุกเบรกอะ อะไรคืออยู่ทุกเบรก <laughs> โอเคครับภารกิจเสี่ยงตายของเราได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับผมกับการเอารถไปส่งท่านนายกของเราในวันนี้ บอกเลยว่า ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตผม หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมเข้าเลนขวาดีกว่าวะเลนซ้ายรถมันเลี้ยว สับ6ไปเลย สับ7เฮ้ยสับเกียร์ผิดด้วยเมื่อกี้
ซ้าย
นี่ไงมีมอเตอร์ไซค์มาด้วย ผมต้องชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเคเดี๋ยวผมขอดูมุมมองภายในก่อน
เลี้ยวซ้าย
แม่ GPS ของเรานี่ดีดีครับย้ำแล้วย้ำอีกฮะกลัวเราไม่เลี้ยวหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> บรรยากาศในเกมตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเช้านะครับบรรยากาศกำลังดีเลย เหมาะกับการที่เราจะเอารถเนี่ยไปส่งที่ไหนก็ไม่รู้นะแต่คือแบบ เขาบอกมาแค่ให้มาส่งรถถังแค่นั้นแต่ผมไม่รู้ว่าที่หมายคือที่ไหน เราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราไปส่ง มันก็น่าจะเป็นโรงงาน รับซ่อมรถถังหรือเปล่า เพราะว่ารถถังที่เราบรรทุกมาในวันนี้ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะเป็นรถถังที่ผ่านศึกผ่านสงครามมาแล้วนะผมคิดว่าทุกคนดูดิ มันไม่เหมือนรถถังใหม่สักนิดหนึ่งเลย มันเหมือนรถถังที่แบบเพิ่งผ่านสงครามมาสดๆร้อนๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแบบสงครามเยอะไง อันนี้เป็นรถถังของไทยนะครับที่ท่านนายกของเราเนี่ย
ชิดซ้าย
ส่งไปช่วยเหลือประเทศยูเครนเดี๋ยวไม่เกี่ยวไปเข้าการเมืองอะไรวะ ไม่เอานะฮะเราจะไม่เข้าการเมือง เราจะเล่นไปของเราแบบธรรมดานี่แหละ แต่อีกหน่อยช่องก็จะบินละเริ่มเข้าการเมืองเยอะ <laughs> ไม่เอาเลิกพูดนะครับผม ต้องบอกว่ารถคันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับน้ำมันเนี่ย ขี่ได้100 โลนี่คือรถยังไม่ถึงครึ่งถังเลยมันเป็นรถที่แบบโคตรประหยัดเลยนะ บอกเลยว่าโคตรดีครับเติมน้ำมันรอบนึงส่งงานได้ประมาณ 3-4 รอบเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากครับ ยิ่งช่วงนี้น้ำมันก็ยิ่งแพงด้วยนะครับทุกคน ดีนะที่เราเอารถรุ่นที่มันประหยัดที่สุดมา เพราะว่า จริงๆก็มีอยู่แค่คันเดียวนี่แหละนะครับ <laughs> โอเคครับจากนั้นก็ออกซ้ายฮะ ดูกระจกด้วยครับ มีรถมาจ้า โอ้รถบัสใจดีเกิน ให้เราออกไปก่อน อันนี้คือผมขับแบบ real life สุดๆแล้วนะครับ คือผมใช้ไอ้พวกปุ่มที่มันอยู่บน steering wheel นะครับอ้าวโอ้โหใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษน้องๆคงจะงงเลยพี่ steering wheel มันคืออะไรมาก็คือจอยพวงมาลัยนั่นเอง มันคือพวงมาลัยนั่นแหละคำว่า steering wheel อ่ะ ก็คือผมใช้พวกปุ่มที่มันอยู่บนพวงมาลัยในการ control ไม่ว่าจะเป็นมุมมองต่างๆหันซ้าย หันขวาแล้วก็หันกลับคืนมาอ่ะ ปกติเวลาที่เราหันขวาแบบนี้ปุ๊บ
ความเร็วเกิน
เราหันกลับคืนมาตรงๆแบบนี้ภาพมันจะไม่แบบ
อย่าลดความเร็ว
slow แบบนี้นะปกติ
ชิดขวา
มันจะหันปุ๊บมาแบบนี้เลยแบบหันมาเร็วๆเลยแต่คือนี่คือผมลง
ใช้ทางออกด้านขวา
mod แล้วภาพมันก็เลยแบบเวลากล้องมันหันมามันจะ
ใช้ทางออกด้านขวา
smooth กว่าเดิม เนี่ย Siri บ่นอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเวลาผมหันนะดูนะฟึบอ่ะเห็นไหมมุมกล้องมันจะ smooth ขึ้น มันทำให้เวลาเราดูวิดีโอเนี่ยมันจะไม่ให้มันมึนหัว คือบางทีแบบเราหันแบบเนี้ย คือถ้าเป็นเวอร์ชั่นเดิมนะกดกลับมาปุ๊บ คือหน้าจอมันปุ๊บมาแบบปุ๊บเลยอ่ะคือ มันคือสายตาเรามันรับภาพไม่ทันเข้าใจไหมครับคือเราเห็นอีกภาพหนึ่งพอมาตัดมาอีกภาพหนึ่งเราก็จะงงว่าเอ้ย อะไรวะเนี่ยนะครับ แต่ถ้าใส่ mod นี้เข้ามามันก็เห็นไหมเวลาเลี้ยวมันก็จะ smooth ไม่ใช่เวลาเลี้ยวสิเวลามุมกล้องมันหัน อ่ะเหยียบรัวๆเลยเพราะว่าระยะทาง200กว่ากิโล
กรุณาลดความเร็ว
Siri นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับเวลาที่เราขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด Siri ก็จะพยายามบอกให้เราลดความเร็ว แต่มันไม่ได้อะครับโทษทีพอดีงานพี่รีบ
ความเร็วเกิน
ดูดิ
กรุณาลดความเร็ว
<laughs> Siri บอกเราลดความเร็วอีกแล้วครับ โอ้ มอเตอร์ไซค์ครับ โอ้นี่มันทัวริงปะเนี่ย โอ้โหบิ๊กไบค์ครับ2คัน
ความเร็วเกิน
เอาสักเสาไหมทุกคน แข่งกับบิ๊กไบค์สัก เสาไฟฟ้าหนึ่งไหม ไอ้เงี้ยรถเราตอนนี้วิ่งไปที่ความเร็วเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ประมาณ 100กว่า <laughs> โอ้กำลังว่าจะเลี้ยวปะโถเอ้ยมีรถสวนมา เกือบเกิดอุบัติเหตุแล้ว แหมกลัวทำไมเนี่ยถ้ามีเรื่องเนี่ยขึ้นไปเอารถถังอยู่ข้างหลังเลยลงมายิงเลย บอกเลยว่าโคตรเถื่อน เอ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์มาจากไหนวะ
ความเร็วเกินกรุณาลดความเร็ว
ขับมุมมองภายนอกถามว่าผมขับได้ไหมมันก็ขับได้นะครับขับได้แต่คือมันจะรถมันจะไม่นิ่งครับรถมันจะไปไม่ตามเลน เนี่ยมันจะสะบัดไปสะบัดมาแบบเนี้ย
ชิดซ้าย
ชิดซ้ายตอนนี้ผมก็ชิดซ้ายอยู่เนี่ยไม่เห็นเลยซิริ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็นทาง โอ้ยข้างหน้าเป็นโค้ง
ความเร็วเกิน
ข้างหน้าเป็นโค้งครับผมต้องลดความเร็วตามที่ยูกิบอก ยูกิคือใครเหรอก็คือซิรินี่แหละ มันมีแบบเสียงแบบซิริธรรมดาแล้วก็เสียงแบบยูกิเป็นเสียงแบบการ์ตูนอนิเมะอะไรแบบเนี้ย ผมว่าเสียงแบบนี้มันน่ารักดีผมก็เลยเลือกเสียงนี้มา
ความเร็วเกินกรุณาลด
เอ้ย ความเร็วเกินจะเป็นอะไร ดูข้างหลังรถพี่ก่อนพี่บรรทุกอะไรมาไอ้น้อง <laughs> ใครพี่ก็ไม่กลัวหรอก จะว่าไปสภาพอากาศในเกมคือ
กรุณาลด
บรรยากาศดีมากทุกคนดูก้อนเมฆดูแบบสภาพอากาศครับ คือต้องบอกว่าเกม Euro Truck Simulator 2 เวอร์ชันแบบปกติเนี่ยก็คือเวอร์ชันเดิมๆเนี่ย บรรยากาศภาพในเกมจะไม่สวยแบบนี้จะไม่สดใสแบบนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยทำไมเกมพี่สวยจังภาพสวยจังอะไรแบบนี้เผื่อมีคนสงสัยอันนี้ผมก็จะบอกไว้นะครับ ก็คือผมได้ไปซื้อ mod ภาพสวยมานะครับทุกคน มันเป็น mod มันจะมีอยู่2เจ้า2หรือ3เจ้านี่แหละมันจะมีของ
กรุณาลดความเร็ว
JBX แล้วก็ ของ Next Gen แล้วก็ของอะไรสักอย่างอะไรอีกค่ายหนึ่งมันเป็นค่ายที่ทำ mod ภาพนะต้องบอกว่า mod ภาพที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ไม่ใช่ mod ภาพฟรีนะครับเป็น mod ที่เสียเงินและ ผมก็ขอบอกท่านผู้ชมไปเลยแล้วกันว่าไอ้ mod ภาพสวยตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 1,000 กว่าบาทครับ ฮะฟังไม่ผิดหรอกนะครับ mod ภาพตัวนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็คือราคา 1,000 กว่าบาท โอ้โห เดี๋ยวนะ ถามว่า ผมทำไมถึงลงทุนแบบซื้อ mod แค่ mod ภาพเนี่ย ต้องบอกว่า ผมเป็นคนที่แบบชอบเล่นเกมแบบขับรถหัวลากเป็นประจำอยู่แล้วนะครับว่างๆผมก็จะมานั่งขับรถเล่นชิวๆอะไรแบบนี้เลยนะครับ และเวลาที่ผมเล่นแบบ ไปเรื่อยๆครับที่มันเป็นเกมเวอร์ชั่นเดิมครับก็คือบรรยากาศภาพมันจะดูจืดชืดมืดดูแบบ เล่นไปแล้วมันดูแบบไม่ ยังไงอ่ะจะบอกว่ายังไงอ่ะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวรถติดอะไรก่อน คือเล่นไปนานๆแล้วมันไม่รู้สึกแบบเดิมๆอ่ะทุกคน ผมว่าผมต้องออกขวามา อุ๊ย อ๋อทำไมคันนี้เขาไม่ไป รู้สึกว่าจะมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าเรานะครับ นี่ไงใช่จริงด้วย เฮ้ยรถไหล โอเค ออก ไอ้คันข้างหน้ามันก็ไม่ไปไงประเด็น โอเคครับ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะไปไม่ได้นะ ปกติผมเจอประจำอยู่แล้วไอ้อุบัติเหตุเนี่ยแต่ผมก็แหกด่านตลอดครับทุกคน เพราะว่าถ้าเราออกขวาหรือออก ถ้าเราออกขวาไปเนี่ยก็คือมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ มันระยะทางมันจะเพิ่มขึ้นอีกไกลมากครับ จากปกติเราจะได้ส่งแค่200กิโลมันอาจจะเพิ่มเป็น300กิโล ผมก็เลยตัดสินใจที่จะผ่าด่านแบบนี้ไปเลยครับ นะถ้าใครที่เล่นเกมนี้ประจำก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับว่ามันจะมีไอ้พวกรถอุบัติเหตุที่มันอยู่ข้างหน้าแบบนี้มันก็จะชอบมากั้นด่านเวลาที่เราจะส่งของถึงที่หมายเนี่ย ประเด็นคือเราใกล้จะถึงที่ที่เราจะไปส่งของแล้วไงแล้วมันชอบมาตัดหน้าเนี่ย ถ้าทางมันใหญ่ก็ถือว่าโชคดีนะถ้าทางมันเล็กก็แสดงว่ามันไปไม่ได้ โอ้โหไปได้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้ใบพัดมันยาวเกินนะทุกคนไปได้หรือเปล่าวะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยไม่โดนใบพัดครับ ถ้าทางมันแคบแบบมันไปไม่ได้เลยนะคือแบบมันกั้นไว้เลยอะ แต่นี่คือถือว่าผมโชคดีมาก <laughs> ถือว่าโชคดีมากเลยผ่าด่านมาได้เฉย ยาวไปครับ ข้างหน้ามีรถอีกไฟแดงอีก อุ๊ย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 เลยไฟแดงเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค เวลาจอดไฟแดงก็อย่าลืมใส่เบรกมือด้วยนะครับกลัวรถมันจะไหล ไฟเขียวมาแล้วแป๊บเดียว รถบอทในเกมมันก็จะเยอะเป็นพิเศษครับเพราะว่าผมก็ลง mod เพิ่มอีกครับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันจะมีรถแบบมอเตอร์ไซค์รถซุปเปอร์คาร์อะไรแบบเนี้ยโอ้เสียงเป็นอะไรวะเนี่ย คือผมพยายามลงมอดเพื่อให้มันเป็นแบบ ปัจจุบันมากที่สุดอะทุกคนเข้าใจอารมณ์ไหมก็คือ ถ้าเป็นเกมเวอร์ชั่นเดิมๆอะมันจะเป็นแบบแนวย้อนยุคสักนิดนึง แต่ผมก็ลง mod ให้มันเป็นรถแบบให้มันรถเป็นรถปัจจุบัน
ความเร็วเกิน
เวลาเล่นแล้วมันจะอินมันจะได้อารมณ์มากกว่ากันผมคิดว่าผมต้องชิดซ้ายว่ะ
กรุณาลดความเร็ว
เพราะว่าตอนนี้เรา
ตรงต่อไป
มาถึง เมืองที่เราจะมาลงรถถังท่านนายกของเราแล้วนะครับ เลี้ยวซ้าย
ชิดซ้ายจากนั้นเลี้ยวซ้าย
โอเคยูกิใจเย็นๆนะ ผม
เลี้ยวซ้าย
ขอหยุดไฟแดงตรงนี้ก่อน อย่าลืมใส่เบรกมือด้วยเวลาจอดรถ ไฟแดงโอ้ เมืองนี้ก็ค่อนข้างจะเจริญพอสมควรนะนี่มีตึก ใหญ่ตึกสูงด้วย เวลาผมไปส่งของเมืองไหนก็ไม่ค่อยเจอเมืองที่แบบเป็นเมืองใหญ่ขนาดนี้นะ ผมจะเจอแต่เมืองเล็กๆโอเคเบรกให้ผมหน่อยนะ โอ้โห คนเขาจะเลี้ยวเนี่ย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่หมายของเราแล้วนะครับอยู่ข้างหน้าเราประมาณ อีก1 กิโลเมตรครับ
เตรียมเลี้ยวขวา
สับเกียร์ซะมันเลย
กรุณาลดความเร็ว
นี่ <laughs> อุ้ยเลย
เลี้ยวขวา กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
แหมตกใจหมดปะโถเอ้ย มีรถมาข้างหลังหรือเปล่าวะเนี่ยถอยไปเนี่ย อ๋อไม่มีถือว่าโชคดีไป
เลี้ยวขวา ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
โอเคจุดหมายของเรา เดี๋ยวขวาเต็มกำลังครับ ปุ๊บ โอเค เขาได้ครับ โอ้ย แต่ว่าไปรถถังเราก็คันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับ ปึ๊บ ใส่เบรกมือ จอดทุกครั้งต้องใส่เบรกมือนะถ้าเป็นรถใหญ่ แล้วก็การจอดเดี๋ยวผมขอเลือกเป็นอันกลางแล้วกันผมจะไม่ถอยจอดนะเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ ง่ายๆเลย เราไปส่งแบบนี้แหละนี่เอาไปลงแบบนี้แหละเดินหน้าเข้าเนี่ยตรงเนี้ย จะมีกลวยอยู่เนี่ย โอเค ให้มันตรงนะให้มันตรง ของเราต้องเป๊ะตลอดครับการขับรถ ไม่ตรงไม่ได้ครับไม่ตรงไม่ใช่CoNelaนี่โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วตรงนี้มันจะเป็นเหมือนสถานที่มันเหมือนเป็นโรงงานนะคิดว่านะ โอเคก็ปลดพ่วงเลยแล้วกัน ลาก่อนนะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาทำงานเสร็จสิ้นละ ไม่รู้ว่าหลังจากการปล่อยคลิปนี้ไปเนี่ยจะ มันอยู่ที่การตั้งชื่อคลิปของผมซะมากกว่าทุกคน <laughs> ถ้าผมตั้งชื่อคลิปแบบกวนๆมันก็แบบเสี่ยงอยู่นะแต่ผมคิดว่าผมควรจะตั้งชื่อคลิปธรรมดาธรรมดานี่แหละ